ผัดผักรวม นี่ผักกะเพรา นี่ต้มจืด หมูสับ เต้าหู้ไข่ มาเปิดมากินด้วยกัน มานั่งเร็ว มาเร็ว
อืม จากพี่ปายจะมา
วันนี้แต่งตัวสวย
แต่พี่ปายจะมาได้
ไหน
มาแล้ว
ไหนมายัง
ไม่ใช่ นู่นนู่น
ชุดใหม่ออกแล้วที
อุ้ยสวยอุ้ยสว
แม่ แม่ แม่เตรียมชุดให้
ย สวยมาก อืม อืม ไหนไหนไหนมาเข้ากล้องหน่อย
มากินข้าว
มาเข้ากล้องหน่อย
นี่ข้าวพี่ปายอยู่นี่
อื ม อืม
อะไรอะไร
ทำไม เฮ้ยใครบอกให้นั่ง
เฮ้ย
ดูดูอืมสวยมากสวยดูกล้องหน่อย ดูกล้องหน่อย
ออกสื่อไม่ได้
โอ้ยสวยสวย
หนูนั่งนี่แหละหนูกินข้าวเนี่ย
ไม่เอาข้าวอีกเหรอ
เออพ่อวันนี้เราไม่ไปบ้านย่าแล้ว
ไม่
เอาไหนบอกไปบ้านย่า
เราจะไปดูหนังกัน นี่วันอาทิตย์
นี่เหรอ
ใช่
มันหนาวนะใส่ชุดเนี้ย
อ่ะ ก็ค่อยไปเปลี่ยนไง
เอาไม่ได้
ก็ใส่เสื้อกันหนาวดิจะเปลี่ยน
มีเสื้อกันหนาว
แม่เปิ้ลแม่เปิ้ลเอามาให้แล้ว
เพื่อ
นี่เหรอมา
ก็ใส่เสื้อกันหนาวดิจะเปลี่ยนเพื่อ
โอ้ ย
มามาถ้ามานั่งนี้มานั่งเข้ากล้องนี้มาทางนั้นอ่ะ
อะไร
แต่ว่าใส่ชุดใหม่ๆนะชุด ชุดน้องปลายใหม่ๆอ่ะ
เดี๋ยวมันเก่าก่อน
รู้สึกว่ามันจะใส่ไม่ได้แล้ว
มันจะเล็กก่อนมะ
เออ
กางเกงหนูยัง
นั่งนี้
พี่ปายมาแล้ว
หลวมอยู่เลยเนี่ย
นั่งเลย
มันเป็นชุดผู้ใหญ่อะเปล่าชุดแม่หรือ
อันนี้มันเป็นชุดแม่แล้วเนี่ย
ผู้
เปล่า
ทำไม
หญิง
เอา
อันนี้มันอร่อยเหรอ
อร่อยอ่ะอ่ะมามาไป
พี่โจชอบ ตักได้
มันต่างกันตรงไหนกับไอ้ผัดกะเพราเนี่ย
อืมใส่เสื้อเอ็นวายด้วย
เอาต้องลองชิมดู
เหรอ
ใส่เสื้อ เอ็นวาย
อืม
ด้วย
เนี่ยผักม่วงเหรอผักม่วง
ซื้อทีหนึ่ง
วายมันก็ต้องมี
ใช่ใช่เอาปะ
ทู แล้วก็ เค
วาย
อืมใส่เสื้อ เอ็น วาย ด้วย ซื้อตั๋วเครื่องบินพ่อได้สองรอบ
นั่นแหละใส่แล้วเดี๋ยวจะไม่ได้ใส่นะ
หมายถึงกางเกงอะนะ หมายถึงกางเกงอะ
ฮะ
กางเกงตัวเดียวซื้อตั๋วเครื่องบินได้สองรอบ
พอพอพองั้นวันจันทร์หนูไม่ต้องไปเรียนหรอกนะ แล้วก็ไปกรุงเทพเลย แล้วก็ลืม แล้วก็บอกครูว่า ลืมค่ะลืมลืม
เออตา
เหมือนเจ็บตาเนาะ
เป็นตุ่ม เป็นตุ่มไม่ล้างหน้าไม่ใช่อะไรหรอก
พอใส่แล้วก็ไปไปขายเป็นมือสองได้นะ
ได้เนี่ย
ก่อยห้าพัน
เบตัวเองผู้หลัง
อืม
ขายห้าพัน
มากินข้าวกัน
กินข้าวลูกเร็ว
เด็กนอนกินได้ไม่ถูก
อืม
พี่ใบก็จะตัวเท่าแม่แล้วพี่ใบก็จะใส่อยู่
กินข้าวกันครับ
เพราะว่าเพราะแม่ใส่ได้
กินข้าวสวย ข้าวสวย
ข้าวสวย
ผัดผัก
เอาน้ำค่ะ
กะเพรา ต้มจืด กับข้าวสวย
ไม่ใช่ตา อะไร
อะไร
แสงมันแดงตา
ไม่แดง นะกินกันกินกัน
อันนี้น้ำค่ะ น้ำค่ะ
นะพี่
หืม หาพี่อยู่นี่
มีป้าย backdrop ข้างหลังด้วย
อืม
อืม ไม่ใช้ช้อนกลางนะ ไม่เป็นไร กินเฉพาะครอบครัวเรา
เขาไม่เคยเขาให้มาแล้วไม่เคยใช้เลย เขาไปใช้ตักข้าวต้ม
ถ้าเกิดว่าเขาถ้าเกิดตอนอยู่ที่ร้านอ่ะแล้วมากันเป็นครอบครัวแล้วเขาให้ช้อนหรือช้อนใหญ่มา
อืมนะสดสดแรงๆ
อาโจก็จะใช้
ผัดผักนี่อร่อย ให้พี่ปายหน่อยเอาให้พี่ปายอันนี้ตักให้พี่ปายนะครับพี่ปายชอบกินผักทุกคนเดี๋ยวจะกินให้ดูกินให้ดู
เออแมว
ให้ดู ก็ทำให้เราพูด ก็ทำให้คนเชื่อแต่ก็กินให้เขาดู
ไม่ไม่ต้องเชื่อ
<laughs> เนี่ยผักม่วงนี่พี่ปายชอบ
โอ้ยหนูยิ่งไม่ชอบ
ชอบกินกะเพรา
เขาชอบกินใบกะเพรา
สดของ
ก็ผัดกะเพราอ่ะก็ผัดกะเพรามันก็ต้องใส่กะเพราหรือก็ต้องกินกะเพราสิ
อืม
ผัดกะเพรากินหมูได้
ก็ต้องกินกะเพราสิก็คือผัดกะเพรา
ผัดกะเพราหมูสับ
ก็ต้องทำให้หมูมันสับๆก่อนสิแล้วค่อยกิน ดูนี่เป็นก้อนอยู่เลย
อันเนี้ยมันเป็นของ เอ็ม แอล บี มันเลยแพง ถูกต้องไหม
แม่เอาไปซื้อที่ไหน
M
ห้างอุดร
เอ็ม แอล บีของแท้ไง
อู้ดอน
อุดร อุดรคอยแพงมากรุงเทพเลย
อุดรธานี ชื่อพ่ออุดรธานี
อืม
อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยอุดรธานี
นะ
อยู่ที่กรุงเทพอุดร
เอากิน อืม ชวนพี่น้องอ่ะกินข้าวด้วยกันเด้อ
พ่อแม่พี่น้องมา มากินข้าวนำกันเด้อ
พูดดัง
พ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อนี่
ๆเอาพูดอีก
อะไร
รสชาติเป็นไง
รสชาติอันนี้อร่อยแต่อันอื่นไม่รู้นะไม่ได้กิน
อืม
วันนี้เรายกร้านคุณยายมาอยู่นี่
อืม
อืมอืมอืม
อืมอยากกิน อยากกินอะไร
อืม
ทำไมพ่อต้องอืม
อืม
ดี
นั่นเลย
อืม
อะไรอ่ะ
อ้าว
ไม่ไหว
นี่นี่นี่อ่ะ อ้าว ไม่เก่งเลย
โอ้
มันไม่ไหวอ่ะ
เอาลองดู
ไม่เอา
มันใหญ่ไป
เอา เอาป้อนแล้วคนมองอยู่
ไม่ มันใหญ่ไป
แสดงว่ารักกันจริงเอา
ไม่เอา
เร็วคนมองอยู่พี่ก็ขายหน้าดิ เอา เดี๋ยวคือขายนะ เออเอากิน อ่าอ่าเดี๋ยวทกไปทกอ่า
อืม กินต่อ
ไม่ได้ไม่ได้ นี่เห็นไหมเนี่ยเรากินได้อยู่แล้วเราถ้าใครตักให้อ่ะนี่นี่เห็นไหม
มันมันมันไม่ไหว
นี่เห็นไหม
แล้วพ่อก็จะกินน้ำ
อืมกินหรอ ได้แล้ว แค่เผ็ดเฉย
เอาพริกเต็มใช่ไหมเอาพริกเต็มแบบนี้
ๆมันเป็นกำเลยก็ได้
แต่มันจะเค็มนะ
พริกที่ไหนเค็ม
พริกเกลือไง
พริกมันเปรี้ยวต่างหาก
พริกเกลือไงเค็ม
เกลือ
เหรอ
เกลือเค็ม
ถ้ากินพิซซ่ารสชาติจะเป็นยังไงไม่รู้
ของหนูวะ
โบแมน ขายหน้า
ขายหน้าหมดน่าไปเถอะ
ไม่ใช่
ใช่ของหนูไหม
ทำหน้าอย่างนั้นไม่อร่อยใช่ไหม นี่
เอาโอเค
ปิดคลิปเลย
ข้าวหมดแล้วข้าวหมดแล้ว ไม่เหลือละ วันนี้ก็มากันมากินข้าวเช้า ที่ คาเฟ่นะครับ
คาเฟ่อะไร
รุ่งวรา
คาเฟ่ใคร
คาเฟ่ใคร
คาเฟ่
คาเฟ่พี่ปาย
ลุงก็ลาไปคาเฟ่
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เอา <laughs> บ๊ายบายอยู่หลังกล้องก็ได้เหรอสวัสดีค่ะ
ปิดปิดคลิปเลยนะ
นะ
ปิดคลิปเลยนะ
เอาหนูหนูหนูพูดปิดก่อน
ฮะ
เอาพี่พี่ปายปิดคลิปก่อน
อ้าว
อ่าเอาเลย
ร้อนเหรอไม่ร้อนเท่าไหร่นะ
ก็วันนี้นะคะพระเจ้ากินหมดแล้วนะคะแม่เปิ้ลใกล้หมดแล้วนะคะหนูยังไม่หมดเลยนะคะก็ อร่อยมากนะคะ
อู้โกหกเปล่า ตัวเองยังกินไม่หมดเลย
ก็ค่ะ
อันนี้อร่อย อันนี้ไม่รู้ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปแล้ว
ปิดคลิปเลยนะ คลิปนะ เออทำเถอะไม่ต้องปิดหรอก